ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review วันนี้เราไม่ได้รีวิวรถยนต์แต่เรากำลังเปลี่ยนเส้นทางไปที่ราง เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ รถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงรุ่นปี 2026 ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ล่าสุดในประเทศไทย ถ้าคุณชื่นชอบเทคโนโลยีเมืองอัจฉริยะ การเดินทางแบบทันสมัยหรืออยากรู้ว่าระบบขนส่งสาธารณะของไทยพัฒนาไปไกลแค่ไหน วันนี้คือคำตอบ รถไฟสายนี้ไม่ใช่แค่พาหนะที่พาคุณจากจุด A ไปจุด B แต่เป็นประสบการณ์การเดินทางที่สะดวก สบายและล้ำสมัยทั้งในแง่ขององค์การออกแบบสมรรถนะและการบริการ มาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่คุณจะเห็นเมื่อรถไฟแล่นเข้าสถานี ภายนอกของตัวรถปี 2026 ได้รับการดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน รูปทรงมีความโค้งมนลื่นไหลและดูทันสมัยมากขึ้นเส้นสายคมชัดถูกแทนที่ด้วยดีไซน์เรียบเนียน หน้ารถและท้ายรถมีการออกแบบที่ดูไฮเทคมากขึ้น โทนสีม่วงเงินที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่ปีนี้มีลูกเล่นใหม่เพิ่มเข้ามาคือแถบสะท้อนแสงที่ช่วยให้ตัวรถดูโดดเด่นในเวลากลางคืน ไฟเลดเส้นแนวยาววิ่งบนขอบหลังคารถให้ความรู้สึกหรูหรา มีความสวยงามทั้งในกลางวันและกลางคืน หน้าจอแสดงเส้นทางถูกอัปเกรดให้เป็นจอ HD เต็มสีสว่างชัดเจนมองเห็นได้แม้อยู่กลางแดดรถไฟยังคงใช้เทคโนโลยีของฮิตาชิจากญี่ปุ่นปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทย ทั้งขนาดรางช่วงล้อและระบบช่วงล่างที่ช่วยให้วิ่งได้เรียบ ลื่นและเงียบมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ตัวรถ สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้างขวางและความสบาย เบาะที่นั่งถูกออกแบบใหม่ให้โค้งตามสรีระ นั่งแล้วไม่เมื่อยวัสดุหุ้มเบาะเป็นไวนิลแบบใหม่ ที่ทำความสะอาดง่ายป้องกันแบคทีเรียและยังระบายอากาศได้ดีเบาะมีโทนสีไล่เฉดม่วงที่ดูสวยสะดุดตา มีการแบ่งโซนผู้โดยสารอย่างชัดเจน ทั้งที่นั่งปกติที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ และโซนยืนพร้อมราวจับที่ทำจากวัสดุคาร์บอนน้ำหนักเบา แสงไฟภายในรถเปลี่ยนเป็นแบบเลดอัจฉริยะที่สามารถปรับความสว่างได้ตามช่วงเวลาเช้าเย็น ช่วงเช้าแสงจะสว่างสดใสเพื่อกระตุ้นพลังงาน แต่ช่วงเย็นจะเปลี่ยนเป็นโทนอุ่นเพื่อให้ดวงตาผ่อนคลาย ระบบปรับอากาศก็เงียบขึ้นมากเย็นทั่วถึงและฉลาดสามารถปรับระดับความเย็นตามจำนวนผู้โดยสารอัตโนมัติ หน้าจอ LCD ภายในรถมีความละเอียดสูงแสดงข้อมูลสถานีต่อไปทิศทางการเดินทางและประกาศต่างๆในภาษาไทยอังกฤษและภาษาจีนมีระบบ Wi-Fi ภายในรถและพอร์ต USB-C ให้ผู้โดยสารชาร์จมือถือได้สะดวกตลอดการเดินทาง ประตูรถเปิดปิดเร็วขึ้นปิดสนิทมากขึ้นใช้เซ็นเซอร์เลเซอร์ตรวจจับความปลอดภัย และป้องกันการหนีบระบบพื้นปูด้วยวัสดุกันลื่นและมีโซนสำหรับรถเข็นที่กว้างขึ้น พร้อมป้ายอักษรเบรลสำหรับผู้พิการทางสายตา เรื่องสมรรถนะปี 2026 ได้ปรับปรุงระบบเร่งความเร็วและระบบเบรกใหม่ ใช้เทคโนโลยี Regenerative Braking ซึ่งสามารถเก็บพลังงานกลับมาใช้ใหม่ ทำให้ประหยัดไฟมากขึ้นถึง 18% ความเร็วสูงสุดของรถอยู่ที่ 90 กิโลเมตร ชั่วโมง เร็วกว่ารุ่นเดิมและยังเงียบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณสามารถคุยโทรศัพท์ฟังเพลงหรือดูคลิปโดยไม่ต้องเพิ่มเสียง เพราะเสียงรบกวนต่ำมากการสั่นสะเทือนก็แทบไม่มีระบบรองล้อใหม่ช่วยลดเสียงได้ดีมาก จำนวนผู้โดยสารที่รองรับได้ต่อขบวน 3 ตู้ อยู่ที่ประมาณ 1,200 คน โดยมีการจัดพื้นที่ให้ยืนมากขึ้น 10%โดยไม่ลดความสบาย ระบบควบคุมรถไฟแบบ CBTC Communication Based Train Control ช่วยให้สามารถวิ่งได้แม่นยำมากขึ้น ระยะห่างระหว่างขบวนช่วงเวลาเร่งด่วนเหลือเพียง 2.5 นาที และในช่วงเวลาปกติประมาณ 4-6 นาที สถานีเองก็ได้รับการปรับปรุงให้รองรับเทคโนโลยีใหม่ เช่นประตูกระจกชานชาลาเปิดปิดตรงกับประตูรถเป๊ะ หน้าจอแสดงเวลาขบวนรถมาถึงถูกอัปเกรดเป็นแบบเรียลไทม์และตอบสนองเร็วขึ้น มาพูดถึงราคาค่าโดยสารซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสนใจถึงแม้ว่ารถไฟจะไฮเทคและทันสมัยมาก แต่ราคายังคงเข้าถึงได้ค่าโดยสารเริ่มต้นที่ 17 บาท และเพิ่มขึ้นตามระยะทาง 2-3 บาทสูงสุดไม่เกิน 42 บาทต่อเที่ยว นักเรียนผู้สูงอายุและผู้พิการยังได้รับส่วนลดเหมือนเดิม และตอนนี้คุณสามารถจ่ายค่าโดยสารผ่านแอปธนาคารหรือ QR Code ได้เลยไม่ต้องต่อคิวไม่ต้องใช้บัตรเติมเงินอีกต่อไป มีบัตรรายเดือนและรายสัปดาห์ที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่เดินทางทุกวัน สามารถเชื่อมกับบัญชีธนาคารของคุณโดยตรง ทำให้การเดินทางประจำวันสะดวกขึ้นมาก ในด้านความยั่งยืนรถไฟสายสีม่วง 2026 ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นโลหะรีไซเคิลสีปลอดสารพิษพลังงานต่ำและระบบเบรกที่สามารถเก็บพลังงานกลับมาใช้ใหม่ ถือเป็นการก้าวไปอีกขั้นในการพัฒนาเมืองสีเขียวของกรุงเทพมหานคร เมื่อเปรียบเทียบกับระบบขนส่งในต่างประเทศ รถไฟ MRT สายสีม่วงปี 2026 มีคุณภาพใกล้เคียงกับระบบในยุโรป ทั้งเรื่องความสะอาดความตรงเวลาการออกแบบและเทคโนโลยีแม้อาจยังไม่เท่าระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบอย่างในดูไบหรือโตเกียว แต่ก็ถือว่านำหน้าหลายประเทศในอาเซียนแล้ว ด้านการซ่อมบำรุงรถไฟรุ่นใหม่นี้ออกแบบให้มีโครงสร้างแบบแยกโมดูล ช่วยให้การเปลี่ยนอะไหล่เร็วขึ้น ใช้ระบบตรวจสอบอัตโนมัติด้วย AI แจ้งเตือนชิ้นส่วนที่อาจเสียก่อนจะเกิดปัญหา ลดเวลาในการจอดซ่อมเพิ่มเวลาให้รถไฟอยู่บนรางมากขึ้น สรุปแล้วรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงรุ่นปี 2026 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่เป็นการยกระดับประสบการณ์เดินทางอย่างแท้จริง ตั้งแต่ดีไซน์ทันสมัยภายในสบายสมรรถนะเยี่ยมและราคาที่เข้าถึงได้รถไฟสายนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจอีกขั้นของประเทศไทย ถ้าคุณยังไม่เคยนั่งรถไฟรุ่นใหม่นี้ ลองขึ้นดูสักครั้งแล้วคุณจะรู้ว่าการเดินทางในเมืองไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่มันคือประสบการณ์ และนั่นคือทั้งหมดสำหรับการรีวิววันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนที่สุดในรถไฟสายนี้ และกดติดตามช่อง SR Car Review ของเรา แม้จะไม่ใช่รถยนต์ ถ้ามันเคลื่อนไหวได้เรารีวิวให้คุณแน่นอน ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในรีวิวถัดไปครับ